สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมีอะไรจะมาบอก คือว่าเมื่อตอนที่ผมนอนอ่ะ
อืม
ยังไม่ทันเช้าดีนะครับ
อ๋อ
มีพระมาปลุกซะละ
ปลุกทำไมล่ะพี่
งูเงียงูเงียมากเลย
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาเปิดประตูเข้าไปนึกว่าจะเอาปัจจัยเอาสังฆทงสังฆทานมาให้
ปาโถไฟสูง
แต่ที่ไหนอะไรไม่ได้ไฟสูงมันก็ต้องหวังอย่างนั้นไว้ก่อนช่วงนี้มันต้อง มีนั่นเข้ามามั่ง
เขาเรียกว่ายากจน
ใช่เราต้องมีมั่งคือแต่ว่าเปิดเข้ามาแทนที่จะได้ปัจจัยไม่ได้นะครับได้จดหมาย
อือฮะ
เรื่องอะไรครับ
จดหมายนี่
เรื่องอะไร
โหจดหมายผมก็นึกว่าโหต้องมีปัจจัยแน่สักหมื่นสองหมื่นแต่
ที่ไหนได้
โอ้โห
ก็ไม่ใช่อีก
เจ้าหนี้
ไม่ใช่เจ้าหนี้
คืออะไรล่ะ
บ้าผมไม่เคยติดเป็นหนี้ เปิดเข้ามา
อ๋อ
นี่เขาบอกเขาเรียกบอกว่า จากเป็นจดหมายของ สำนักงานเจ้าคณะ15ครับเรียกให้ไปทำอะไร
31ก็พอแล้วมั้ง
ชื่อผมนะครับชื่อผม
อ๋อโอเครู้เรื่องมองไม่เห็น
ผมไม่เห็นเลย
เปิดขึ้นมา
เป็นอะไร
เจอแต่ซอง
นึกว่าเรียกไปทำไมเรียกไปอบรม
อ๋อทำไมถึงอบรมล่ะครับ
เด็ก
นิสัยเป็นคนไม่ดีมั้งนิสัยไม่ดีเขาเลยเรียกตัวไปอบรม
ไอ้ยะ
ไอ้ยะเด็ก
ตั้งแต่วันที่ 31มีนาถึง10เมษายนครับ
เด็กเลว อืมไปทำไมล่ะครับ
คงจะไม่ต้องใช้โทรศัพท์ Facebook ก็ไม่มี
ในโทรศัพท์ไง
ต้องนั่นนะครับ
งั้น
ปฏิบัติอย่างเข้มงวด
งั้นเนนพี่ฝากไว้ให้น้องเนนก็ได้นะ
ดีละกลับมาพังเลยดิ
<laughs> ไม่พังแล้ว
โหลดเกมเต็มโทรศัพท์เลย
ไม่นะครับโอ้โหเสียใจมากเลย
เสียใจ
เสียใจน้ำตาไหล
อบรมอ่ะแทนที่จะ เอาปัจจัยค่าเดินทางมามั่งไม่มี
โอ้ย
นี่จะไปดีไหม
จะไปปะล่ะ
ไป
ไปญี่ปุ่น
ไปทำไม
ก็จะไปอ่ะ
ก็จะไปทำไมล่ะ
ก็จะไปอ่ะ
ว่าไปดีไหมล่ะ
ไปอ่ะก็ปิดดิเออ
ไปเออไปดิครับเออ